วันนี้ครูโบจะมาอธิบายนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ DLTV ชั้นป .ห้า นะคะ เป็นเรื่องเป็นเรื่องใบงานที่หนึ่งนะคะ Family Vocabulary นะคะ ออกอากาศเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะคะ ใบงานนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์ของครอบครัวนะคะ ก็เขาบอกว่าให้ write a correct word นะคะ from the list below to match with the correct picture นะคะ ก็คือให้ไหมคะ เขียนนะคะคำศัพท์ให้ถูกเนาะครูก็จะพยายามเขียนคำเขียนนะคะคำศัพท์ให้ถูกต้องนะคะนะคะจาก list นะคะด้านล่างนี้ด้านล่างนะคะให้ถูกให้คู่นะคะกับรูปภาพที่ทำไมคะถูกต้องนะคะอ่ะเรามาดูคำสั่งเขานะคะ grandfather นะคะก็คือคุณปู่คุณตานะคะ grandmother คุณย่าคุณยายนะคะ family ครอบครัว mother แม่ mother and son ก็คือแม่กับใครคะ ลูกชายนะ อันนี้ S O N นะคะ sun ที่แปลว่าลูกชาย ถ้า S U N sun แปลว่าพระอาทิตย์นะคะ brother พี่ชายหรือน้องชายนะคะ brothers นะคะ พี่ชายน้องชายหลายคนนะคะ grandparents นะคะ ก็คือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ parents นะคะ คือคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆก็ควรจะเขียนศัพท์ไปด้วยเนาะ father คือพ่อนะคะ คุณพ่อ sister นะคะ พี่สาวหรือน้องสาวนะคะแล้วอ่าหลายคนเนาะมี S นะคะนะมีเขียน S แล้วอันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมพี่สาวน้องสาวหนึ่งคนนะคะอ่ะจากนั้นนะคะ เมื่อเรารู้ความแปลแล้วแต่ละคำนะคะ เราก็มาดูรูปภาพเพื่อเทียบให้ถูกต้องนะคะอ่ะอย่างรูปแรกนะคะ อยู่กันเยอะๆอย่างนี้ คือใครคืออะไรดีคะอ่า family นะคะ ครอบครัวนะคะอย่างก็เขียนไปเลยนะคะอ่าจากนั้นนักเรียนอาจจะตัดหน่อยก็ได้นะคะ ใช้ไปแล้วเนาะอ่ะต่อไปเป็นอะไรคะ คนผู้ชายนั่งอยู่คนเดียวเลยนะคะ เป็น น่าจะเป็นคุณพ่อนะคะ อ่า คุณพ่อ นะคะ father อืม ค่ะ ต่อไป เป็นอะไรคะ เป็นน้องชายหรืออาจจะเป็นพี่ชายเราเนาะ ก็จะเป็นใครคะ brother นะคะ อืม ต่อไปเป็นคุณแม่เอาเค้กวันเกิดมาให้นะคะ ก็เป็นคุณแม่คือ mother อืม ต่อไปเป็นแบบพี่น้องผู้หญิงนะคะ เล่นกันมีไม่พอใจกันเนี่ยเนาะ เป็นอะไรคะ sisters นะคะ เติม s ด้วยนะคะ เพราะว่าหลายคนนะ นะคะ ต่อไปเป็นใครคะ คุณย่าของเรานะ คุณย่าหรือคุณยายนะคะ ก็คือ grandmother นะคะ เสียงดังเนาะ ต่อไปเป็นคุณพ่อคุณแม่เราทั้งคู่เลยก็คือเป็น parents นะคะ อ่า ต่อไปเป็น อ่า คุณตาเรานะคะ ก็คือใครคะ grandfather นะคะ ต่อไปสุดท้ายนะคะ ก็เป็นคุณปู่คุณย่าของเรามาด้วยกันเลยนะคะ ก็จะเป็น grandparent นะคะ อ๋อ ขอโทษทีนะคะ เติม s ด้วยนะคะ นะคะ อ่ะ มาได้หน้านี้ครบแล้วเนาะ หน้าต่อไปนะคะ นี่ก็ได้คำศัพท์แล้ว ต่อไปนะคะ อ่า มาดูนะคะ ใบงานที่สองนะคะ Write the sentence นะคะ ให้เขียนประโยคนะคะ นี่แปลว่าประโยคเนาะ นะคะ โดยเขาให้ตัวอย่างคือให้เขาบอกว่า instruction บอกว่า write the sentence by using the given word นะคะ คือให้เขียนประโยคโดยใช้คำศัพท์ที่เขาให้มานะคะ ดังตัวอย่างเลยนะคะ mother นะคะ เขาให้คำว่า mother มา เราก็แต่งเลย my mother my mother takes care of me คือแม่ของฉันเนี่ยดูแลฉันนะคะ เขาให้คำว่า father มา ก็เขาก็แต่งว่า my father shows me how to play football นะคะ คุณพ่อเนี่ยได้สาธิตการเล่นฟุตบอลให้ฉันดูนะคะ ในเรื่องนี้เราสังเกตว่าเขาจะใช้เรื่องเกี่ยวกับ present simple tense เกี่ยวข้องด้วยนะคะ คือประธานที่เป็นเอกพจน์ verb นะคะ ต้องเติม s หรือ es นะคะ ดังนั้นเรามาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ เขาให้ mother กับ cooks นะคะ แม่ คุณแม่กับทำอาหารนะคะ อ่ะ เราก็เลยแต่งว่าอะไรคะ my mother นะคะ ทำอาหาร cook นะคะ แม่เป็นประธานเอกพจน์นะคะ ดังนั้น cook ต้องเติม s นะคะ นักเรียนจะจบด้วยเท่านี้ก็ได้ หรือว่า r cook r noodle อะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือจบประโยคก็ได้นะคะ ทำอาหารจบนะคะ ใส่จุดด้วย ใส่จุด full stop ด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ให้ father กับ read a newspaper นะคะ ให้คุณพ่อกับอ่านหนังสือพิมพ์นะคะ newspaper แปลว่าหนังสือพิมพ์นะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะเป็น my father นะคะ read read ประธานคุณพ่อเป็นเอกพจน์ ดังนั้น read ต้องเติม s นะคะ แล้วตามด้วย a newspaper ก็คือเป็นกรรมประโยคนะคะ อย่าลืมใส่ full stop นะคะ ต่อไปข้อที่สาม sister กับ draw a picture นะคะ ก็คือพี่สาวหรือน้องสาวกับวาดรูปภาพนะคะ draw แปลว่าวาดนะคะ picture แปลว่ารูปภาพนะคะ อ่า เราก็จะแต่งว่า my sister draw นะคะ D R A W แล้วประธาน sister เป็นเอกพจน์อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเติม s นะคะ a picture นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ brother นะคะ แล้วก็ play basketball คือพี่พี่ชายหรือน้องชาย แล้วก็ play แปลว่าเล่น เล่นอะไรคะ basketball นะคะ ก็เราก็จะแต่งว่า my brother play play เติม s นะคะ ประธานเป็นเอกพจน์คนเดียวนะคะ basketball ใส่จุด full stop เนี่ยนะคะ ข้อที่ห้านะคะ grandfather นะคะ กับ water plants นะคะ ก็คือคุณตาหรือคุณปู่เนี่ยนะคะ แล้วก็แล้วก็รดน้ำต้นไม้นะคะ อ่ะ เราก็จะเป็น my grandfather water นะคะ เติม s นะคะ water ถ้าเป็นคำนามเนี่ยแปลว่าน้ำนะคะ แต่อันนี้เราทำให้เป็น เป็น verb นะคะ ก็แปลว่าการรดน้ำต่างๆนะคะ แล้วก็ plants แปลว่าพืชต้นไม้ต่างๆนะคะ หลายๆต้นนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ grandmother แล้วก็ go for a walk นะคะ ก็คือคุณย่าหรือคุณยาย แล้วก็เดินทางโดยการเดินต่างๆนะคะ อ่า เราก็แต่งว่า my grandmother นะคะ go นะคะอ่านักเรียนสังเกตว่าครูจะไม่ได้เติม s เพราะว่าประธาน verb ที่ลงท้ายด้วย o นะคะ ก็ให้เติม es แล้วก็ for อ่ะ walk นะคะ จะมีตัวที่ลงท้ายนะคะ เช่น s es ss นะคะ o x นะคะ ch sh นะคะ คำเหล่านี้นะคะ ถ้าลงท้ายแล้วจะให้เติม es ถ้าประธานเป็นเอกพจน์นะคะ อย่างเช่น wash อ่าอย่างเช่นอ่า wash ที่แปลว่าล้างมือ ช่วงนี้เราต้องล้างมือ wash your wash my hand นะคะ wash อ่ะ wash his hand นะคะ he was อ่ะ สมมติ he wash his hand เขาล้างมือของเขานะคะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ he she it นะคะ ลงท้ายด้วย sh ให้เติม es นะคะ แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์หรือเป็น I ปกติก็ไม่ต้องเติมเนาะนะคะอ่าเดี๋ยวไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับ present simple tense เพิ่มเติมนะคะ โอเคค่ะ จบแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ